หล่อเข้มไม่ธรรมดา เปิด 6 ดาราหนุ่มใต้ หล่อที่สุดในวงการ พี่บ่าวแต่ละคนบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ฮอตจริงอะไรจริง จะมีพี่บ่าวคนไหนกันบ้าง ไปชมกันจ้า อันดับที่ 6 นิกกี้ณฉัตร หนุ่มใต้หน้าคมที่มีความน่ารักปนกวนๆอยู่ในตัวเลยจริงๆ สำหรับหนุ่มนิกกี้ณฉัตร พิธีกรรายการวัยรุ่นขวัญใจคนรุ่นใหม่หลายๆคน โดยนิกกี้มีภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช และเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวด LG Star Talent มีชื่อเสียงจากงานพิธีกร โดยเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการได้เป็นพิธีกรในรายการ OIC ปัจจุบันหนุ่มนิกกี้ก็เริ่มผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์สร้างคอนเทนต์ต่างๆมากมาย จนเป็นขวัญใจของเหล่าบรรดาสาวๆนั่นเอง อันดับที่ 5 เพชรกิจ หนุ่มใต้หน้าคมคนจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดา โดยหนุ่มเพชรเข้าสู่วงการบันเทิงจากการชักชวนของนักปั้นมือทองอย่างอุ๊บวิริยะ และประเดิมผลงานแรกโดยการเดินแบบ ถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณาภาพยนตร์ จนกระทั่งได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 และมีผลงานละครเรื่อยมา แต่งานนี้สาวๆมีอกหักกันแน่นอน เพราะเจ้าตัวนั้นมีหวานใจคนสวยแล้วนั่นเอง อันดับที่ 4 โต้งทูพี แรปเปอร์หนุ่มใต้ที่ฮอตที่สุดอย่างหนุ่มโต้งทูพี บอกได้เลยว่าหนุ่มจากภูเก็ตคนนี้ที่นอกจากความหล่อเท่ที่เขามีเต็มร้อยแล้ว ความสามารถของเขาก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น skill การแรปแบบดุๆหรือแต่งเพลงแบบซึ้งๆ พี่โต้งของเราก็ทำได้หมด แถมยังขี้เล่นมีมุกตลกให้สาวๆได้พากันอมยิ้ม อย่างนี้แล้วจะไม่ขโมยหัวใจของสาวๆไปได้ยังไงกัน อันดับที่ 3 นนทนนท์ นักร้องหนุ่มอารมณ์ดีมากความสามารถ ที่ไม่ว่าจะร้องเพลงก็เลิศ เดินแบบก็เข้ม แถมยังผ่านงานแสดงมาแล้วมากมาย ซึ่งบอกได้เลยว่าพัฒนาการความหล่อของหนุ่มนนท์นั้นก้าวกระโดดขึ้นมาก แถมยังเป็นขวัญใจของสาวๆมากมาย โดยบ้านเกิดของนักร้องหนุ่มคนนี้อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเอง ก่อนจะมาเป็นที่รู้จักกันในวงการ หนุ่มนนท์ก็เคยคว้าชัยชนะไปครอง กับตำแหน่งแชมป์คนแรกของเวที The Voice Thailand นับได้ว่าหนุ่มนนท์นั้นครองใจคนดูได้อยู่หมัดเลยทีเดียว อันดับที่ 2 สกายวงระวี นักแสดงหนุ่มที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้ คงหนีไม่พ้นสกายวงระวี เห็นหน้าใสๆแบบนี้หนุ่มสกายก็มาจากระนอง เป็นหนุ่มใต้กับเขาเหมือนกัน เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะหลงรักเขาเพราะความน่ารักอย่างแน่นอน แต่ต้องบอกเลยว่าตัวตนของสกายเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะหนุ่มหล่อคนนี้เป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญมากเลยทีเดียว อันดับที่ 1 จอร์จ เวอา หนุ่มหล่อหน้าคมที่ดีกรีไม่ธรรมดาเลยจริงๆ สำหรับจอร์จ เวอา นักแสดงหน้าใหม่ที่น่าจับตามองในตอนนี้ ซึ่งหลายๆคนเมื่อได้ยินชื่อจอร์จ เวอา แล้ว มั่นใจว่าต้องคิดว่าหนุ่มหน้าคมคนนี้เป็นลูกครึ่งกันอย่างแน่นอน แต่ต้องบอกเลยว่าความจริงแล้วเขาเป็นหนุ่มใต้แท้ๆ 100% โดยภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเอง